ได้บารมีของ
หลวงปู่สวง
ปู่สวงแล้วก็บารมีที่พระอาจารย์สร้างไว้ด้วย
ถูกต้องเพราะว่าการสร้างบารมีนี่มันต้องจูนของเก่าด้วยนะ
นะฮะ ครับ อืม
ไม่ใช่ว่ามาเอาแค่ปัจจุบัน
อืมต้องเอาของเก่าด้วย
เอาของจูนของเก่า
อ๋อ
ทางโลก
ครับ
เรียนปหนึ่ง
อืม
จบปปริญญาเอกด็อกเตอร์
ครับ
ตายไป มีโอกาสได้เกิดเป็นมนุษย์
ครับ
มันก็ต้องเรียนปหนึ่งใหม่ใช่ไหม
ครับ
แต่ถ้าทางธรรมเนี่ย กูได้ปสี่
ครับ
แล้วกูตาย แล้วมีโอกาสได้เกิดเป็นมนุษย์แล้วมีโอกาสได้บวช
อืม
กูต่อเลยปห้า
โอ้คือข้ามข้ามเลย นะฮะนี่ นะ โอ้พอทำนะทำแล้วก็สวยงามนะมี นะมีพระพุทธรูปทำไมต้องหันหน้ามาด้านเนี้ยพระอาจารย์
ตะวันออก
อ๋อตะวันออกนะหันหน้าไปทางตะวันออกนะครับเป็นนะปางมารวิชัย นะแล้วโบสถ์โบสถ์นี่เราอยู่ด้านบนใช่ไหมฮะ
ใช่บนสุด
อ๋อบนสุดเดี๋ยวเราไปดูนะไปดูโบสถ์กันโบสถ์หลังนี้งบประมาณใช้ทั้งหมดเท่าไหร่นะฮะ
เจ็ดล้าน
เจ็ดล้าน นะเจ็ดล้านของที่นี่นะฮะแต่ถ้าเป็นในเมืองกรุงเนี่ย นะก็คงจะเป็นโบสถ์เล็กๆเองนะ เพราะว่าเจ็ดล้านนี่แทบไม่ได้อะไรเลยนะ
อ่าใช่ถ้าในในเมือง
แต่ ในเมืองแต่ที่นี่นะก็เอานะพอที่จะเป็นโบสถ์ นะฮะก็เจ็ดล้านนี่ก็ถือว่าเยอะในการที่จะหาทุนมาทำ นะแล้วก็ นะต้องต้อง อยู่ด้านบนด้วยอะฮะ จริงๆเราเราเราวางแผนไว้ไหมฮะ
วาง วางมันแบบพื้นที่มันทำให้เป็น step
ทำให้เป็น step
ประเภทพุทธวาสธรรมวาสสังฆาวาสอะไรอย่างนี้เนี่ย
อ๋อ นะฮะโบสถ์ก็ต้องอยู่ด้านบน
อ่าบนสุด
นะก็ดูดูแล้วก็ได้ ได้การลงตัวด้วยนะแล้วสวยงามอีกนะก็มีพญา นะพญานาค มาต่อเลยนะ นะอันนี้มีมีทั้งหมดกี่ กี่ตัวฮะ
ห้าเสียน
ห้าเศียร
ห้าเสียนคู่หนึ่งข้างบนสามเสียนอีกคู่หนึ่งทางเข้าโบสถ์สามเสียนอีกคู่หนึ่ง
คู่หนึ่ง อ๋อ อ๋อโอ้พญานาคมีเยอะเลย นะใครออกแบบอะฮะ สถาปนิก
สถาปนิกเนี่ย
ก็คือพระอาจารย์ออกแบบเองหมดเลย
อืม
ฮะ ที่นี่เนี่ยเราเราต้องตอกเสาเข็มไหม
อ่า
หรือว่าไม่
ตอหม้อตอหม้อ
ต่อหม้อ
เพราะว่าเป็นดินที่เราปรับเราขุดออกนะ
โอ้ อ๋อ
เราไม่ใช่ดินถม
อ๋อไม่ให้ดินถม นะ โอ้แต่แต่ดูแล้วสง่าเลยนะเพราะว่าอยู่ที่นะอยู่ที่คล้ายๆเหมือนหน้าผานะคล้ายๆกับนะเรามองขึ้นไปอย่างนี้แล้วก็ก็จะดูงดงามทีเดียว โอ้
ดุไม่ดุรังต่อสองรังในปากอ่ะ
โอ้มีรังต่ออยู่ในปากด้วย นะนี่ฮะ เอาแล้วออกมาไหม
นี่เขาก็อยู่ของเขาแหละ
เขาอยู่ของเขานะ
เออ
อย่าไปเรียกเขาออกมา
ข้างข้างบนรังผึ้งหลวง
ข้างบนมีอีกโอ้โหหลังต่อรังผึ้งเลยเดี๋ยวดี
อืม
เดี๋ยว อีกสองปีหกสิบ นะแล้วดูสิ ทางนะจะเวียนหัวหรือเปล่าไม่รู้นะ <laughs> อ่ะขึ้นมานะขึ้นมาเดี๋ยวเราจะตามตามไปดูด้านบน พระอาจารย์เดินขึ้นเดินลงในวันละกี่รอบเนี่ยที่นี่ หรือไม่ค่อยไม่ค่อยขึ้น
อ๋อ เห็นรถกอล์ฟนะ
อ่าฮะ
เออกูขึ้นทางนู้น
อ้าวโถ่ อ๋อไม่ได้เดินทางเนี้ยนะอ๋อเอารถกอล์ฟขึ้นทางนู้นโอ้ยแล้วพระอาจารย์ทำไมไม่บอกเราจะได้ขึ้นรถกอล์ฟ <laughs> อ่ะเนี่ย เล่นเอาเหนื่อยเหมือนกันนะเนี่ย อ่ะเดี๋ยวเราไปดูด้านใน
เนี่ยเดี๋ยวดูตรงนี้ก่อนเนี่ยรังผึ้งไหนดู แต่ก่อนเนี่ยสามสี่รังเลย
โอ้เนี่ยขึ้นทางนี้ได้อะนะ
เออเอานี่
นี่เป็นถนนนี่
ใช่เวลาก่อสร้างก็เอาอุปกรณ์ขึ้นตรงนี้
อ๋อนี่เป็นถนน
นู่น
นี่ฮะขึ้นทางนี้ได้ ดีมาก เย็น ไหนฮะรังผึ้ง
โอ้โห ยังไม่เห็น ลิฟ
โอ้ วิใหญ่ด้วย โหเบ้อเร่อเลย นะแต่เขาไม่ออกมาใช่ไหม
ไม่
ไม่ออกผึ้งหลวงนั้นเนี่ย โอ้ยรังใหญ่
สังเกตนะ พระพุทธรูปหน้าบันหัวท้ายเปิดโลก
เปิดโลก
มานี้มาดู
เรา คือคือทำไมต้องเปิดโลกฮะ
ก็เปิดโลก ก็ขยายความในตัวอยู่แล้วไง
อ๋อเหรอโอ้เปิดโลกทั้งทั้งทั้ง
สามภพภูมิ
สองด้านเลย ปางเปิดโลกนะ นะตรงนี้ก็มีพญานาคอีก แต่นี่เป็นสามเสียนทำไมต้องห้าเสียนสามเสียนนะพระอาจารย์ ทำไมไม่ ไม่ห้าเสียนทั้งหมด ทำไมพอขึ้นมานี่จะต้องสามเสียน
ถ้าหลายเสียลำบัง
มันบ้า <laughs> เหตุผลมีแค่นั้น <laughs> นี่โอ้โหสวย
นะ
สวยมากเลยอ่ะ อ้าวข้างบนก็เปิดนะ ข้างล่างก็เปิดพระอาจารย์ยึดเปิดหมดเลยเหรอ
ถูกต้อง
โอ้แต่องค์นี้สวยมากเลยนี่ ปางเปิดโลก โอ้ นะสวยเลย เนี่ยมีการเอาเงินมากองด้วยนะเนี่ย นะเย็นนะอากาศดีแล้วแล้วโบสถ์นี่เราเราเปิดตลอดไหมฮะ
ไม่ได้ล็อก
ไม่ได้ล็อกนั้นใครจะเข้ามาไหว้ก็ได้ โอ้ อันนี้เขาเรียกว่า สมเด็จจักรพรรดิ สมเด็จจักรพรรดิ นี่ โอ้ พระอาจารย์แล้ว พระอาจารย์แล้วเราทำแบบไม่ไม่มี ลายไม่มีอะไรเนี่ย เราเอาแบบนี้นะ
เอาแบบนี้
โอ้ นะก็สวยแบบเรียบๆไม่ต้องมีลวดลาย นะ
ก็บอก บอกเจ้าภาพไว้ว่าถ้าใครจะสร้างพระประธาน
ครับ
ขอเป็น สมเด็จองค์ปฐม
สมเด็จองค์ปฐมหรือสมเด็จจักรพรรดิ
ใช่
นะองค์ปฐม นะนี่
หน้าตัก หน้าตักห้าสิบเก้านิ้ว เททองหล่อเททองหล่อหกแสน ลงรักปิดทองอีกสองแสนเป็นแปดแสน
โอ้ อันนี้เป็นโลหะ
นะ
โลหะเหรอฮะ
โลหะ
โอ้ โอ้สวยมาก นี่เขาบอกโอ้ แต่ว่าออกแบบใหม่เหรอฮะ
อืม
เพราะมีหงส์ด้วยนะ
เหมือนนะ
ของของเดิมมีหงส์ไหมฮะไม่มี
ก็ก็ส่งแบบนี้นะ
เหรอ โอ้นะฮะผมไม่ได้สังเกตนะฮะแต่ว่าเนี่ยเขาเรียกว่าสมเด็จจักรพรรดิ นะครับนะก็ ในปัจจุบันเนี่ยสมเด็จจักรพรรดิจะดังมาก คนนิยม นะกราบไหว้ขอพร นะองค์นี้สวยทีเดียว นะพระพักตร์ลงตัวเลยนะฮะ นะลงตัวมากเป็นปางมารวิชัย สวยทีเดียว นะ มีคนมากราบไหว้ขอพรเยอะไหมฮะ
ก็ไม่เท่าไหร่
ไม่เท่าไหร่เพราะว่า
เพราะว่าคนยังไม่ค่อยรู้
ไม่ค่อยรู้นะไม่ค่อยรู้แต่วันนี้คงได้รู้กันแล้วนะว่าที่นี่มีสมเด็จจักรพรรดิ ใครที่อยากจะเจริญรุ่งเรืองต้องมาไหว้สมเด็จจักรพรรดิฮะ เอาละฮะนะแฟนรายการวันนี้เนี่ยผมอยู่ที่วัดกกจาน อยู่ที่จังหวัดเลย ได้รับความเมตตาจากนะพระอาจารย์นะจักรวาลนะท่านเมตตาพาเที่ยวชมแล้วก็มาที่โบสถ์หลังนี้ ท้ายนี้นะครับขอ นะขอพรนะพระอาจารย์ช่วยให้พรแฟนรายการหน่อยครับ
หมดทุกข์หมดโศกหมดโรคหมดภัย กุศลทั้งหลาย ขอให้จงรวมมาเป็นตบะเดชะ ปกปักรักษาคุ้มครอง ทุกท่านทุกคนเทอญ
ครับท่านอยู่กับรายการพระดีเกจิดังกับผมอนุชาทรงศิรินะครับนะท่านสามารถจะติดตามรายการได้ทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์ สิบเอ็ดนาฬิกาโดยประมาณจนถึงเที่ยงแล้วก็ยามค่ำคืนนะครับหนึ่งทุ่มถึงสองทุ่มวันนี้ขอทุกท่านโชคดีมีความสุขนะครับกราบลาไปก่อนด้วยเวลาเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ